เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าคลาสสิกตลอดกาลเลย เรื่องของโยเซฟครับ เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการทรยศ ความยากลำบาก แต่ท้ายที่สุดแล้ว คือโชคชะตาที่มันเหนือธรรมดามากๆ ที่เปลี่ยนเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้กลายเป็นคนที่กอบกู้ชนชาติของตัวเองได้ คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ คนคนหนึ่งที่เจอเรื่องเลวร้ายขนาดนั้นนะครับ จะพลิกชะตาตัวเองจากจุดที่ต่ำที่สุด ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ยังไง แล้วรอดมาได้ยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบด้วยกันเลยครับ โอเคครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ ก็แค่ความรักของพ่อที่มีให้กับลูกชายคนโปรด แต่ก็นั่นแหละครับไอ้ความรักที่ว่าเนี่ยแหละที่กลายมาเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งที่รุนแรงมากๆในครอบครัว ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เสื้อคลุมตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าสวยๆธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเหมือนเป็นป้ายประกาศตัวใหญ่ๆ จากยาโคบผู้เป็นพ่อเลย ที่บอกว่านี่แหละลูกรักของฉัน แล้วสำหรับพี่ชายอีก 10 คนละครับ โอ้โห มันก็เหมือนเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟแห่งความอิจฉาริษยาดีๆ นี่เอง และเรื่องมันก็ไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ คือโยเซฟเนี่ยดันไปเล่าความฝันสองเรื่องให้พวกพี่ฟังอีก ฝันแรกก็คือฟ่อนข้าวของพี่ๆเนี่ยมาโค้งคำนับฟ่อนข้าวของเขา ส่วนฝันที่สองนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวอีก 11 ดวง มาโค้งคำนับให้เขา คือสำหรับพวกพี่ชายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความฝันเฟื่องของเด็กคนหนึ่งแล้วล่ะ แต่มันคือการประกาศโต้งๆเลยว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะขึ้นมาปกครองพวกพี่ และแล้วความเกลียดชังก็มาถึงจุดเดือดครับ พอเห็นโยเซฟเดินมาแต่ไกล ในหัวของพวกพี่ๆก็มีแต่แผนจะกำจัดเจ้าคนช่างฝันคนนี้ให้พ้นทางไปเลย ในที่สุดนะครับ พวกเขาก็ฉีกเสื้อคลุมตัวนั้นทิ้ง แล้วก็ขายโยเซฟให้กับกองคาราวานไปเป็นทาสแลกน้องชายแท้ๆกับเงินแค่ 20 เชเคลเท่านั้นเอง แต่เพื่อที่จะปิดบังความผิดของตัวเอง พวกเขาก็ทำสิ่งที่มันโหดร้ายยิ่งกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือการทำลายหัวใจของพ่อตัวเอง พวกเขาเอาเสื้อคลุมของโยเซฟไปชุบเลือดแพะ แล้วเอาไปให้ยาโคบดู เป็นหลักฐานปลอมๆที่ทำให้พ่อต้องเชื่อว่าลูกชายสุดที่รักของเขาเนี่ยถูกสัตว์ป่าฆ่าตายไปแล้ว แล้วชีวิตของโยเซฟจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ ชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นในอียิปต์ดินแดนที่เขาไม่รู้จักใครเลย และที่นี่แหละครับ ที่บททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังรอเขาอยู่ ลองดูการดิ่งลงเหวของชีวิตเขาดูสิครับ จากลูกรักในบ้านกลายเป็นคนที่ถูกโยนลงไปในบ่อ จากบ่อร้างก็ถูกขายไปเป็นทาสในบ้านของโปติฟา พอไปเจอภรรยาเจ้านายมาลวนลาม แล้วเขาปฏิเสธ ก็โดนใส่ร้ายป้ายสีจนต้องไปติดคุกอีก โอ้โห ชีวิตของเขาเรียกได้ว่าดำดิ่งสู่จุดที่ต่ำที่สุดจริง แต่ว่าในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนี่แหละครับ ที่มันมีแสงสว่างเกิดขึ้น ในเรื่องเล่าไว้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟ ประโยคสั้นๆ ประโยคนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่างเลย เพราะถึงแม้จะอยู่ในคุก แต่โยเซฟกลับได้รับความไว้วางใจจากพัสดี ให้ดูแลจัดการทุกอย่างในนั้น แล้วในคุกนี่เองครับที่พรสวรรค์พิเศษของโยเซฟได้กลับมาฉายแววอีกครั้ง เขาทำนายฝันให้กับนักโทษ2คน ซึ่งเคยเป็นข้าราชการของฟาโรห์เขาทำนายว่าพนักงานเชิญจอกเสวยจะได้กลับไปทำงานอีก 3 วัน ส่วนพนักงานทำขนมปังจะถูกประหารในอีก 3 วันเหมือนกัน แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริงเป๊ะๆเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะยังไม่เข้าข้างเขาง่ายๆนะครับ พนักงานเชิญจอกเสวยคนนั้น พอได้ออกจากคุกไป ก็ลืมโยเซฟไปสนิทเลย ทำให้โยเซฟต้องรอคอยอย่างเดียวดายอยู่ในคุกต่อไปอีกถึง 2 ปีเต็มๆเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาของการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครับ การเดินทางจากก้นบึ้งของคุกหลวงสู่ตำแหน่งที่เรียกได้ว่าสูงสุดของอำนาจในจักรวรรดิอียิปต์ อยู่มาวันหนึ่งครับ ฟาโรห์ทรงฝันประหลาดมาก ฝันถึงวัวอ้วน7ตัวที่ถูกวัวผอม7ตัวกิน แล้วก็ฝันถึงรวงข้าวดีๆ7รวง ที่ถูกรวงข้าวลีบๆ7รวงกลืนกินเข้าไป ไม่มีใครในอียิปต์ทำนายฝันนี้ได้เลยครับ จนฟาโรห์นี่กลุ้มใจมาก และในจังหวะนั้นเอง พนักงานเชิญจอกเสวยก็นึกขึ้นมาได้ ว่ามีนักโทษคนหนึ่งในคุกที่ทำนายฝันเก่งมาก โยเซฟก็เลยถูกพาตัวไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ครับ เขาอธิบายว่าความฝันนี้หมายถึงจะมีปีที่อุดมสมบูรณ์มากๆ 7 ปี แล้วหลังจากนั้นจะตามมาด้วยปีแห่งความอดอยากที่รุนแรงสุดๆ อีก 7 ปี แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ โยเซฟไม่ได้แค่ทำนายเฉยๆนะครับ เขายังเสนอแผนการรับมือที่ชาญฉลาดมาก คือให้เก็บผลผลิต1ใน 5 เอาไว้ในช่วงปีที่ดี เพื่อเอามาใช้ในตอนที่อดอยาก ฟาโรห์นี่ประทับใจในสติปัญญาของโยเซฟแบบสุดๆเลยครับ ถึงกับพูดออกมาว่าเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเหมือนคนนี้ได้จากที่ไหนอีก และในวันนั้นเองครับ โยเซฟจากนักโทษที่ไม่มีใครจำได้ ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองทั่วแผ่นดินอียิปต์เป็นรองก็แค่ฟาโรห์คนเดียวเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆครับ ฟาโรห์มอบสัญลักษณ์แห่งอำนาจทุกอย่างให้โยเซฟเลย ไม่ว่าจะเป็นแหวนตราประจำพระองค์ เสื้อคลุมผ้าลินินอย่างดีสร้อยคอทองคำแล้วก็ยังตั้งชื่อใหม่ให้เขาด้วย เป็นการยืนยันสถานะใหม่ที่สูงส่งของเขาอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว เอาละครับ ตอนนี้เรื่องราวก็ได้เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ความอดอยากที่โยเซฟทำนายไว้ได้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันก็ได้พาอดีตที่เขาพยายามจะลืม กลับมาหาเขาอีกครั้ง แบบที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แล้วในที่สุดความฝันในวัยเด็กของโยเซฟก็กลายเป็นจริงครับ เมื่อพี่ชายทั้ง 10 คนของเขาเดินทางมาถึงอียิปต์เพื่อขอซื้ออาหาร และได้ก้มลงกราบต่อหน้าเขา โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียว ว่าผู้ปกครองชาวอียิปต์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ก็คือน้องชายที่พวกเขาเคยขายไปเป็นทาสนั่นเอง โยเซฟจำพี่ๆได้ทันทีเลยครับ แต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะ เขาเลือกที่จะทดสอบพวกพี่ๆเขาก่อน เริ่มจากการแกล้งกล่าวหาว่าเป็นสอดแนม จับซิเมโอนไว้เป็นตัวประกัน แล้วก็สั่งให้กลับไปพาเบนยามินน้องคนสุดท้องมาให้ได้ แถมยังแอบเอาเงินค่าข้าวใส่คืนกลับไปในกระสอบของเขาด้วย แล้วสุดท้ายก็คือแอบเอาถ้วยเงินของตัวเองไปซ่อนไว้ในกระสอบของเบนยามิน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะดูว่าหัวใจของพวกพี่ๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแล้วหรือยัง และแล้วจุดเปลี่ยนทางอารมณ์ที่สำคัญที่สุดก็มาถึงครับ เมื่อพวกเขาเจอถ้วยเงินในกระสอบของเบนจามินยูดาห์พี่ชายคนที่เคยเสนอให้ขายโยเซฟนั่นแหละครับ ได้ก้าวออกมาแล้วก็วิงวอนขอรับผิดแทน เขายอมที่จะสละตัวเองเป็นทาสเพื่อปกป้องน้องชาย ซึ่งมันช่างแตกต่างจากการกระทำของพวกเขาในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มาถึงตอนนี้โยเซฟกุมชะตาชีวิตของพี่ๆทุกคนไว้ในมือแล้ว เขาสามารถจะทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ คำถามก็คือ เขาจะเลือกแก้แค้นให้กับความเจ็บปวดในอดีต หรือว่าจะเลือกเส้นทางอื่นกันแน่ ในที่สุดโยเซฟก็เปิดเผยตัวตนครับ แต่สิ่งที่เขาพูดออกมา มันไม่ใช่คำกล่าวโทษเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นการให้อภัยที่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่า ความทุกข์ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่ฝีมือของพวกพี่ๆหรอกนะ แต่เป็นแผนการของพระเจ้าที่ส่งเขามาก่อนล่วงหน้า เพื่อที่จะช่วยชีวิตทุกคนให้รอดพ้นจากความอดอยากนี้เอง และผลลัพธ์ของการให้อภัยครั้งนั้น ก็คือภาพนี้เลยครับ จากครอบครัวเดียวที่กำลังจะอดตายในแผ่นดินคานาอัน กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกกว่า 70 ชีวิต ที่ได้รับการช่วยเหลือและได้ตั้งรกรากอยู่ในดินแดนที่ดีที่สุดของอียิปต์ เรื่องราวของโยเซฟก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า บางทีความทุกข์ยากที่แสนสาหัส อาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเราเสมอไป แต่อาจจะเป็นหนทางที่นำเราไปสู่จุดมุ่งหมาย ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ก็เป็นได้ครับ